สามนาทีนี้จะเปลี่ยนชีวิตคุณในอีกสามปีข้างหน้าค่ะ ฟังคลิปนี้ให้จบนะคะ ครูถาเป็นคนหนึ่งที่มีความเชื่อหรือว่าฟังคนรอบข้างค่ะ สมัยก่อนเนาะเคยไปดูหมอหรือว่าไปดูดวงนี่แหละ เขาก็จะมาทักบอกว่าลายมือของเรานะมันยุ่ง ชีวิตมันจะยุ่งเหยิง ชีวิตมีแต่เรื่องยุ่งเหยิง เขาก็จะมาทำนายมาทายทักเราอย่างนี้ เราก็จำในจุดนั้นมาบอกว่าชีวิตเรามันยุ่ง เพราะลายมือมันยุ่ง แล้วรู้สึกว่าเราจะทำอะไร มันก็จะยุ่งยาก มันจะยุ่งเหยิง มันจะมีเรื่องมีปัญหาเกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆ แล้วเราก็ไปตอกย้ำอีกบอกว่า เพราะว่าลายมือเรายุ่ง ชีวิตมาเลยยุ่ง นี่แหละค่ะ เพราะเราไปเอาไปโฟกัสจากคำพูดของหมอดูที่มาดูเรานะคะ แต่พอครูถาได้ไปเรียนรู้เกี่ยวกับกฎแรงดึงดูด กฎ เอ็น แอล พี นะคะ ได้มาปรับเปลี่ยนตัวเอง จากที่เราไปเรียนมา แต่ก่อนครูถาก็ไม่เชื่อ ครูถาไม่มั่นใจ ฟังหลายรอบก็ไม่เข้าใจ เพราะว่าเราไม่ได้ไปฝึก ไม่ได้ลงมือทำไงคะ ก็ไม่มั่นใจ แต่พอมาลงมือทำ อะไรอะไรมันเปลี่ยนไป มันมีแบบฝึกหัดเนาะ โอป้าก็ให้แบบฝึกหัดมาฝึกมาทำ เราได้เรียนรู้แล้วก็ฝึกทำ แล้วโอป้าก็จี้ หรือว่าตาม ทำให้เราได้ได้รู้ว่าบกพร่องอะไรยังไง เราแก้ไขได้ในทุกๆจุด ทำให้รู้สึกว่าชีวิตมันเปลี่ยนไป ทำให้ชีวิตมันดีขึ้น มีความสุขมากขึ้น จากการเรียนรู้ต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเดอะเมจิก หลายๆคอร์สที่ครูถาได้ลงเรียนนะ เกี่ยวกับ เอ็น แอล พี เกี่ยวกับกฎแรงดึงดูดด้วยนะคะ แรกๆครูถาก็ไปฟังอาจารย์เปิ้ลนะคะ ค่ะ นั่นแหละค่ะ ทำให้รู้บอกว่าถ้าเราเรียนก่อน รู้ก่อน ปฏิบัติก่อน มีความเชื่อ และสิ่งสำคัญก็คือเราตัดสินใจที่จะเรียนรู้ ตัดสินใจที่จะลงมือทำ สิ่งนั้นมันก็สำเร็จ ถ้าวันนั้นครูถาไม่ตัดสินใจเรียนรู้กฎแรงดึงดูด เอ็น แอล พี วิธีต่างๆ ครูถาก็คงจะไม่เปิดใจยอมรับ แล้วยังจะเป็นคนที่มีความทุกข์ในใจ เป็นคนที่คิดมาก เป็นชีวิตที่ยุ่งเหยิงเหมือนกับลายมือที่บอกว่าลายมือมันยุ่ง เหมือนกับที่หมอดูทำนายทายทักเอาไว้อย่างแน่นอน แต่ณตอนนี้พอเรามาเรียนรู้มาศึกษาและลงมือทำจากชีวิตที่บอกว่าเดี๋ยวเรื่องนั้นมันมา เดี๋ยวเรื่องนี้มันเข้ามาทำให้ชีวิตมันยุ่งเหยิง ครูถาเป็นคนที่คิดมาก อ่า นั่นแหละค่ะ ทำให้เรารู้สึกปล่อยวาง ทำให้เรารู้สึกมีความสุข ชีวิตมันขึ้นอยู่กับความคิดของเราจริงๆนะคะ ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของเรา ถ้าเราคิดและตัดสินใจได้ถูกต้อง ชีวิตมันก็เดินไปในทางที่ถูกต้อง เรามาโฟกัสที่ตัวเราไม่ต้องไปโฟกัสคนรอบข้างไม่ต้องไปโฟกัสคำคนอื่นที่เขาโยนมาให้เราแล้วบอกเราว่าคุณนั้นเป็นแบบนั้นแหละแล้วเราก็ไปจำแล้วก็มาคิดแล้วมันก็จะเป็นตามที่เราคิดเราเชื่อ ครูถาได้เจอกับตัวเองมาแล้วฉะนั้นตอนนี้ครูถาก็ถาก็รู้ว่าอะไรที่ทำให้ชีวิตเราดีขึ้นเพราะความคิดความเชื่อและการลงมือทำที่ต่อเนื่องค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ ฟังคลิปจนจบถ้าชอบคลิปนี้ ให้พิมพ์ว่าชอบนะคะครูถาจากเพจครูถาพลังแห่งการคิดบวกค่ะขอบคุณมากค่ะ